วันนี้เรามาสอนแสดงตัวชี้นำน้องหมาลาบราดอร์กัน สอง ตัวนะครับ สติน้อยนะครับ เลยเป็นที่มาของการชอบดึงชอบลากครับ
Boys, what you gonna do?
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy พี่อยากให้เขาทำได้ พี่ให้ดึงเข้าความสูงของเขาข้างไหนผมไม่ซีเรียสนะ สนใจมาสามเมตร พี่เดินตรงไหนก็ได้ของบ้านพอนั่งหรือหมอบนะครับลดการป้องกันด้านซ้ายไว้นะครับคอยนายยกหน้านะครับ เก่งมาก เก่งมาก เป็นการดึงโฟกัส เก่งมากว่ามาเริ่มเก่งมากถ้าพวกนี้ครับ มันจะทำให้เขาใจเย็นมากขึ้นด้วย
ไปก็ตาคุณเจ้าของทางบ้านนะครับ ถ้าเจ้าของทำเป็นหลายๆคนครับ ก็หายห่วงครับเพราะสุนัขจะคิดแล้วเชื่อว่าลำดับฝูงของเขาอยู่อันดับท้ายสุดของฝูงครับ
นับห้าในใจก่อนคอย
โบ๊ะคอย
ใช่ครับ ขยับ กลับ กลับไปเลย แล้วก็ชมเสียงสูงโอเคข้ามปุ๊บ เออ แล้วกลับที่เดิม
อย่างที่พูดไปตะกี้นะครับ ถ้าทางบ้านทำเป็นจะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะสุนัขเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาดิ้งกับหู ถ้าท่าฝึกเหมือนกันทั้งบ้านครับ สุนัขจะเข้าใจได้ไว
เห็นใช่ไหมคำสั่งทีนับห้าก่อนครับ พี่ขยับไปด้านหลัง ไปหยุดแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับที่เดิมครับ แล้วก็ชมครับ ถึงตัวแล้วชม
ยิ่งคนที่ spoil ที่สุดในบ้านนะครับ การฝึกท่า Leader Walk อย่างนี้จะเห็นทุกมิติที่น้องหมาเข้าใจและคิดนะครับ คนที่รักมากที่สุดและ spoil ที่สุดเนี่ยครับ ควรจะทำเป็นมากที่สุดเลยครับ
จริงแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะของการเดินวนต้องเป็นอย่างนี้ พี่เห็น eye contact ไหมนี่ยกหน้ามองมีกลับที่เดิมกลับที่เดิมกลับที่ข้างๆแล้วก็ชมครับ
มาแล้ว
ถึงตัวแล้วชม
มา
บ้านนี้มีสองตัวนะครับ สีเหมือนกันมาก แต่นิสัยคนละเรื่องเลยตัวนี้ง่ายมากๆเลยครับ ดูทรงหูแววตาแล้วก็ท่าทางครับ easy easy
ใช่ แล้วก็กลับที่เดิมครับ แล้วก็ชมครับ eye contact ที่ยกหน้ามองนะ พี่เทนหูอยู่ข้างคอตลอดเวลา แล้วก็ตา shape กลม ลังเลแล้วจะวิ่งมาหาพี่ผู้หญิง อ่า เอาให้ถึงลงขึ้นอีก ถึงตัวแล้วชมครับ
ถ้าสุนัขไม่เชื่อฟังนะครับ เราก็ต้องสอนให้เขาเชื่อฟังครับ ถ้าเรายิ่งรู้สึกว่าสุนัขไม่มีใครนอกจากเรานะครับ เราควรสอนให้เขาเคารพเราอย่างสุดใจครับ เพราะน้องหมาจะอยู่กับเราอีกเป็นสิบปีครับ
ถูก อันนี้คือการข่มนะ เดี๋ยวผมจะบายที นั่นแหละ ความใจกล้ามันต่ำ มันคนละแบบ คนละนิสัยเลยครับ แล้วก็ชมครับเลยไปง่ายกว่าพี่เยอะเลยอะ
ยิ่งถ้าเอาตัวผมเทสนะครับ เราก็จะเห็นนิสัยจริงๆของน้องหมาแต่ละตัวครับ ยิ่งเรารู้นิสัยจริงๆของเขาแล้วเนี่ย เราก็สามารถประเมินได้ครับว่าที่นิสัยน้องหมาไม่เชื่อฟังหรือเกเรเนี่ย เกิดจากสิ่งแวดล้อมเพราะเจ้าของตามใจมากเกินไปหรือเป็นนิสัยของเขาจริงๆนะครับ
สังเกตหูนะครับ บะเก่งมากลูก บะคอย แต่คอนแทคไม่ค่อยมีนะ มาแล้ว บะคอย เก่งมากลูกบักคอย บักมาแล้ว พี่เห็นการกระทำของเขาปะของผมก็อย่างหนึ่งของพี่ผู้ชายก็อย่างหนึ่งผู้หญิงผู้หญิงก็อย่างหนึ่ง